ผู้ชมครับเรากลับมาพบกับคุยเฟื่องเรื่องดวงดาวในช่วงที่สองนะฮะผมยังอยู่กับอาจารย์วรรธิดาสงขาวและก็ อาจารย์วิชัยนพประพันธ์ฮะทั้งสองท่านเป็นกรรมการและเป็นอาจารย์อยู่ในสมาคม โหราศาสตร์นานาชาติครับอาจารย์วรรธิดา กิจกรรมของสมาคมตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะฮะ
ค่ะ
แจ้งให้ท่านผู้ชมทราบนะฮะเชิญครับ
ค่ะ มีกิจกรรม มีการจัดกิจกรรมการกุศลนะคะ ของสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ เฉลิมพระเกียรติ สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ เนื่องในมิ่งมงคลวโรกาส เฉลิมพระชนมพรรษาตั้งแต่วันที่ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ณ หน้าราชนาวีสโมสรท่าช้าง เขตพระนคร กรุงเทพมหานครค่ะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ซึ่งเป็นวันเปิดงานนะคะ คณะกรรมการอาจารย์สมาชิกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ นัดพร้อมกันณบริเวณงาน และเวลา เก้าจุดหนึ่งเก้า น.ประธานในพิธีมาถึงบริเวณงาน นายกและคณะกรรมการสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ ให้การต้อนรับเวลา เก้าจุดสองสี่ น.นายกสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติ กล่าวรายงานวัตถุประสงค์การจัดกิจกรรม และประธานในพิธีกล่าวรายงาน กล่าวเปิดงาน นักพยากรณ์ให้บริการแก่ประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไป เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ปิดกิจกรรมประจำวัน และตั้งแต่วันที่ สองถึงเจ็ด กรกฎาคมสิงหาคมนะคะ ขออภัยค่ะ นักพยากรณ์ให้บริการแก่ประชาชนผู้สนใจโดยทั่วไป เวลา สิบเก้าจุดศูนย์ศูนย์ น.ปิดกิจกรรมประจำประจำวัน และสรุปผลการจัดกิจกรรมให้สังคมรับทราบ จึงขอเรียนเชิญท่านคณะกรรมการ อาจารย์ที่ปรึกษานักพยากรณ์และสมาชิกสมาคม แสดงความจำนงเข้าร่วมงานได้ที่สำนักงานใหญ่ วัดราชนัดดา ติดต่อได้ที่คุณประวีนานะคะ โครงการพระรามเก้าอาจารย์กรกัน และโครงการป้อมปราบศัตรูพ่ายคุณต้น
ครับ
หากมีปัญหานะคะ ให้ติดต่อคุณวิภาพรสุภสิริ
ครับอ่ะ
และก็เบอร์โทรตามหน้าจอนะคะ
อ่านะฮะกิจกรรมอันนี้เป็นกิจกรรม
ขอบคุณค่ะ
ประจำ
ครับ
นะฮะประจำนะฮะ สมาคมเราเนี่ย จัด งานพยากรณ์เฉลิมพระเกียรติเนี่ยปีหนึ่งก็สองสามครั้ง
ครับ
นะครับ ถวายสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเนี่ยก็ในวันที่หนึ่งถึงวันที่เจ็ดสิงหา
อืม ครับ
นะครับ ส่วนทูลเกล้าถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็แถวแถวเดือนธันวาปลายพฤศจิกา
ครับ เดือนธันวา ครับ
นะฮะทำเป็นประจำทุกปีแล้วก็รวบรวมรายได้เนี่ย
อารา
นะครับขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมนะถวายพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ทูลเกล้า ครับ ครับ
แล้วก็สมเด็จพระนางเจ้านะครับ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ครับ
นะครับพระองค์ท่านก็เสด็จนะฮะ
ครับ
ออกแล้วก็รับ
อืม
นะฮะเงินที่ สมาคมและคณะเนี่ยนำขึ้นทูลเกล้าเป็นประจำนะฮะ อ่ะอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
ก็คือเรื่องการเรียนการสอนนะครับ
ครับ
การเรียนการสอนปกติ และการเรียนการสอนที่จัดบริการประชาชนฟรี
ครับ
ฟรีนี่แปลว่าอะไรอ่ะ
ฟรีว่าไม่ต้องจ่ายตังค่ะ
ครับนะ
เรียนฟรีค่ะ
ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย
ไม่ใช่คริสเตียนนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับเราก็จัดเรียนโหราศาสตร์ฟรีนะ
ค่ะ
ครับ
นะครับในวันอาทิตย์
นะฮะ พัฒนา
นะฮะตอนบ่าย นะครับที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติที่วัดราชนัดดารามวรวิหาร
ครับ ครับ
ไปถูกไหมวัดราชนัดดาอยู่ตรงไหน นะฮะวัดราชนัดดาเนี่ยอยู่ตรงถนนราชดำเนินกลางตัดกับถนนมหาชัย
นะฮะ มหาชัยใช่ครับ
นะฮะตรงนั้นจะมีลานมหาเจษฎาบดินทร์
สุรินทร์อาสตัง
แล้วก็มีวัดราชนัดดาเห็นโลหะปราสาท
ตา ใช่ครับครับ
ตั้งอยู่สวยงามมากนะฮะ
ครับ
สร้างมาเนิ่นนานแล้วนะฮะตั้งแต่ปี
อืม
สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า
ครับ พอสองร้อยอื
นะผมจำได้แม่นเลย วันที่ สิบเจ็ด สิงหา
ม
สองพันสามร้อยแปดสิบเก้า
<laughs> สองแปดก็สองร้อยปีเนาะ
นะฮะ เออก็เกือบนะฮะเกือบจะสองร้อยนะ
สองร้อยครับ ครับ
นะฮะแปดเก้านะเหลืออีกไม่กี่ปีนะฮะ
โลหะปราสาท ครับผม
ครับ และสมาคมก็เราก็ตั้งอยู่ที่นั่นนะฮะ
ตั้งอยู่ในในวัดนะครับ
ตอนนี้เราก็มาเปิดมูลนิธิ
ครับ
นะฮะที่ตรงแถวๆใกล้วัดสมนัสด้วย
ครับ
นะตรงนั้นเป็นถนนกรุงเกษม
เกษมครับตรงแยกเทว
นะฮะตรงสี่แยกเทวกรรม
กรรมครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะฮะที่จะอยากจะไป
ครับ
เรียนโหราศาสตร์ฟรีนะฮะในวันพฤหัส
ครับ
นะครับก็ไปที่สี่แยกเทวกรรมได้
ฮะ เทวกรรม
นะครับไปนั่งอยู่ที่สี่แยกนั่นแหละ
ครับ
นะครับแล้วก็มองหาสมาคมหน่อยนะไม่ใช่ไปนั่งอยู่ที่สี่แยกเฉยๆนะสมาคมตั้งอยู่แถวนั้นนะฮะถามใครก็ได้นะฮะโทรศัพท์ไปก่อนก็นะฮะ
ครับ ครับ นะ ครับ ครับ
นะครับท่านก็จะได้พบกับคณาจารย์
ครับ
นะก็มีอยู่หลายๆท่านไปช่วยกันสอน
นะครับ ก็มาร่วมกันอนุรักษ์ต่อยอด
อ่าอนุรักษ์
ภูมิปัญญาโหราศาสตร์ไทยนะฮะ
ภูมิปัญญาไทย
ครับ
นะฮะ
ภูมิปัญญาไทยครับ
อ่ะเรามาเรื่องของเราต่อ
ครับ
ในช่วงต้นเนี่ยเราพูดถึงเรื่องพระอาทิตย์พระจันทร์
จันครับ
นะครับแล้วก็กำลังจะเข้าสู่พระพุธ
ครับ
นะปรากฏว่าหมดช่วงเวลาช่วงแรก
ครับ
นะครับตอนนี้เรามาพูดต่อพระพุธอยู่ที่กี่องศาตะกี้บอกว่าอยู่ที่
เจ็ดองศานะฮะประมาณเจ็ด
เจ็ดองศาห่างจากพระอาทิตย์แค่สามองศา
สามองศาครับ
ทำให้พระพุธเนี่ยอยู่ในอานัตดับ
ดับพุธดับด้วยจันทร์ดับด้วย
นะฮะ แล้วพระพุธเนี่ยโคจรเดินหน้าหรือถอยหลังต้องดูนะฮะ
ครับ
นะครับ พระพุธเนี่ยโคจรเดินหน้าฮะ
เดินหน้านะครับ
นะครับ
พระพุธเดินหน้า
ก็เป็นไปได้ว่าอีกหน่อยพระพุธก็ต้องทันพระอาทิตย์เอง นะฮะเพราะพระพุธจะโคจรเร็ว
ครับ ครับ
นะเร็วกว่าพระอาทิตย์นิดหน่อย
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยเมื่อพระพุธโคจรมาแล้วมาทันพระอาทิตย์ทำให้เกิดอะไร
พุธดับมา
เออพุธดับ
พุธดับ
เออก็จะเห็นว่าพระจันทร์ก็ดับ
ครับอีกสองวันวันที่สามสิบกรกฎาคมนะครับ
เออเดี๋ยวพระพุธก็ดับ
จะดับ เนี่ยฮะ
เออพระพุธดับเนี่ยพระพุธเนี่ยให้ความหมายยังไงในวิชาโหราศาสตร์
ครับ นะฮะ
นะฮะความหมายของดาวพุธคือ จุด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  นะฮะ
เจรจาอ่อนหวานนะครับพุธดับ
การสื่อสาร
เอ่อพระพุธเนี่ยเป็นพระเคราะห์ที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มาก
ก็ ก็จะรู้สึกมาก ครับ
นะฮะ แล้วก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ในขณะที่โลกก็โคจรรอบดวงอาทิตย์ด้วย
ก็จรรอบเดือน ครับ
เพราะฉะนั้นดาวพุธเนี่ยค่อนข้างวิปริต
ครับ
นะเป็นพระเคราะห์ที่วิปริตมากกว่าดาวอื่น นะฮะ ดาวพุธเป็นเทพแห่งการสื่อสาร การสื่อสารเนี่ยมันมีอะไรมั่งอ่ะ
สื่อสาร
การสื่อสารมีปัญหา ถ้าดับ
เออการสื่อสารก็ก็มีเรื่องอะไรมั่ง
มีปัญหาเรื่องเอกสาร
เอกสารสัญญา
เอกสารนะฮะ
ค่ะการติดต่อ
นะการพูดการติดต่อการประชุมสัมมนา นะครับการสื่อสารทางหนังสือพิมพ์วิทยุโทรทัศน์
ครับ
นะครับจะเป็นดิจิตอลหรือดาวเทียมหรืออะไรก็แล้วแต่
นะฮะ อินเทอร์เน็ต ครับผม รวมทั้ง Messenger ด้วยนะครับ
นะฮะ อะไรนะ
Messenger ฮะ
นะเพราะนั้นการสื่อสารต้องระวัง
ครับจะนำหลังนะครับ
นะฮะแล้ว นะพระพุทธจะดับเราก็มีห่วงเวลา นะครับเพราะนั้นก็ต้อง
ครับ
ระมัดระวังนะฮะเรื่องการสื่อสารตอนช่วงนั้น นะครับบัดนี้เป็นต้นไปก็แล้วกัน
ครับ
นะไปข้างหน้าอีกนะสี่ห้าวันหกวันเจ็ดวันอ่ะ
สี่เจ็ดวันฮะ
นะฮะเรื่องการสื่อสาร
ครับ
นะฮะ
ครับ
และดาวสององค์เกิดมาดับในห่วงเวลาที่ใกล้เคียงกันเห็นไหม
ใกล้ๆคือองศานะฮะ
นะฮะพระจันทร์ดับ
ประมาณ นะ
วันนี้ พระพุธดับสองวันข้างหน้า
ครับ อีกสองวันข้างหน้า
นะแล้วพระพฤหัสอยู่ไหนลองดูสิ
นะฮะ อ่าพฤหัสก็ยังอยู่ที่ราศีกรกฎนะครับ
อยู่กี่องศา
พฤหัสอยู่ที่
สี่องศา อยู่ที่เก้า
พระพฤหัสอยู่ที่
เก้าองศานะฮะอยู่ที่เก้าองศานะครับ
องศาเก้าองศาสิบสองลิบดา
เออเก้าองศา
เก้าองศา
อ่า
สิบสองลิบดาพระอาทิตย์อยู่กี่องศา
สิบสองลิบดาค่ะ สิบ
สิบองศา
พระอาทิตย์อยู่ที่สิบองศา
สิบองศานะฮะ
เออเพราะนั้นพระพฤหัสดับไหม
พฤหัสดับนะฮะ
เออพฤหัสดับ
แต่พฤหัสดับตั้งแต่วันเสาร์เมื่อวานนี้
เออก็นั่นแหละนะวันนี้ก็ยังดับอยู่
อ่าดับไปแล้วอ่ายังดับอยู่นะครับวันนี้วันที่ยี่สิบเจ็ดนะฮะยังไม่ฟื้นนะครับ
ยังดับอยู่ยังไม่ฟื้นเลย นะ อ่ายังไม่ฟื้นเพราะนั้นเนี่ย
ยังไม่หานะฮะ ครับ
ดาวทั้ง ดาวทั้งสามองค์เนี่ยดับ
ดับ
ในห่วงเวลานี้
ครับ
นะฮะ นะครับหรือวันเวลาที่ใกล้เคียง
ครับ
กับวันนี้ก็ยังดับอยู่ใช่ไหม
ยังดับอยู่นะฮะดับทุกองค์เลยนะ
นะฮะ นะฮะ
ครับคือตาประกอบ
สามองค์ดับ
สาม
พระจันทร์เป็นไข่ตามความหมายทางโหราศาสตร์ พระจันทร์เป็นใครอ่ะ นะดาวจันทร์ให้ความหมายเรื่องอะไร
อาจารย์ จิตใจ
นะ จิตใจอารมณ์ความรู้สึก
อารมณ์ รู้สึกนะฮะ
นะฮะ
แล้วก็
จิตใจอารมณ์ความรู้สึกเรื่องของสตรี
ฮะ
นะฮะเรื่องของการบริการ
ครับ
นะเรื่องของทะเลเรื่องของน่านน้ำ
จะยืน
นะฮะหลายๆเรื่อง
ครับ ครับ
นะฮะ
เห็นพระจันทร์ดับนี่น้ำลง
เอ่อ
อ่า
นะฮะ
น้ำลงนะ
ลงหรือเปล่าก็ไม่รู้
<laughs> ลงนะจันทร์ดับ
แต่ยังไงก็แล้วแต่
จันทร์น้ำ
มันมีวิธีคิดอาจารย์
ครับ
นะครับเมื่อไหร่เนี่ยดวงอาทิตย์ดวงจันทร์โลกเนี่ยอยู่ในแนวเดียวกันเนี่ยน้ำมักจะขึ้น
แนวเดียวกัน ครับ
นะเพราะเป็นไง เพราะ แรงโน้มถ่วง
แรงโน้มถ่วง
นะฮะ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยตอนแรม แก่ๆแรม
ก็ ก็
จัดๆนะฮะวันดับเนี่ยกับวันเพ็ญเนี่ยน้ำจะขึ้น
อืม ขึ้นอืม
นะฮะส่วน
ครับ
ในกรณีที่ดาวจันทร์เนี่ย นะไปทำมุมฉากเนี่ย
มุมฉาก
น้ำมักจะลง
ก้าว มันลง
อ่านะฮะ
ครับผม
ตำราก็ว่าอย่างนั้นไง
นะครับอืม
นะฮะเพราะนั้นเนี่ยพระอาทิตย์พระจันทร์โลกเป็นไง
เราจะอยู่อยู่ในแนวเดียวกันละ
เอ่ออยู่ในแนวเดียวกันนะครับแนวเดียวกันเนี่ยที่จริงในวิชาไสยศาสตร์เนี่ย
ครับ
พูดเรื่องไสยศาสตร์สักนิดหนึ่งได้ไหม
ครับ
เอ๊ะโหราศาสตร์ดีกว่า
นะไสยศาสตร์นะอ่า
นะฮะมันก็นะฮะ
นะ
ก็บอกว่าสวรรค์เนี่ย โลกสวรรค์กับโลกมนุษย์ และโลกบาดาลเนี่ย
ครับ
ประตูมันเปิด
เปิดหมดหมด
เปิดหมดพร้อมกัน
ครับ
นะฮะเพราะนั้นเขาก็มักที่จะ ทำพิธีเห็นไหม
ครับ
นะฮะเพราะนั้นตะกี้เราพูดถึงเรื่องการขอพร
ขอพรครับ
นะจากดวงจันทร์หรือจากดาวพระเคราะห์พวกนี้
ครับ
นะฮะมักจะได้ผลไง
ครับ
นะฮะอาจารย์จะขอเรื่องอะไรมั่งอะ <laughs> นะ
ก็ขอมีชื่อเสียงมี
เออ
มีลูกศิษย์ลูกหานะครับ
เออนะจะขอก็รีบขอนะฮะ
ครับผม ฮะ
อย่ารอให้ถึงปีหน้า
ครับ
<laughs> แล้วปีหน้าเป็นยังไงอะ
ต้นปีหน้าก็ดีนะ
นะ เออของมันจะขึ้นราคา
คานะฮะเดี๋ยวนี้ฮะ
<laughs> นะ
ปีห้าแปดนะฮะ
อ่า
จะเตรียมรับ
นะฮะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะฮะ
ครับ แต่ช่วงนี้ก็
พระจันทร์ดับพระพุธดับพระพฤหัสดับ
ดับ ดับพฤหัสดับก่อน
อ่านะฮะ
แล้วก็พระจันทร์ดับ
อ่าพฤหัสให้ความหมายเช่นไร พระพฤหัสน่ะความหมายของพระพฤหัสน่ะ
พฤหัสก็คืออะไรคุณธรรม
เออพฤหัสเป็นประธานฝ่ายสุภเคราะห์
สุภเคราะห์นะฮะ ครับ
เออนะฮะที่มักจะให้คุณมากกว่าให้โทษใช่ไหม
ครับ
พระพฤหัสน่ะ
พฤหัสครับ
นะฮะ
ดาวดี
เรื่องของคุณธรรม
คุณธรรม
นะเรื่องความรู้เรื่องของสติปัญญา
ครูบาอาจารย์นะฮะ
นะครับ ครูบาอาจารย์วงการศาสนาวงการกฎหมายวงการแพทย์
ครับ จุดนะ ครับ
วงการอะไรอีกอะ ศิลปวัฒนธรรมท่องเที่ยวอะไรพวกนี้
ศิลปะวัฒนธรรม ครับผม
นะฮะตกอยู่ภายใต้ นะครับความหมายของพระพฤหัส
พฤหัส
นะฮะที่จริงพระพฤหัสราศีกรกฎได้มาตรฐาน
ครับ
มาตรฐานเป็นอะไรอะ
เป็นมหาอุด
มหาอุดนะครับ
มหาอด
มหาอุด
นะฮะเป็น
เนี่ยนะครับนะ
มหาก็แสดงว่าบวชนานแล้วเด้
นานนาน
สอบได้หลายปริญญาแล้วเนี่ย
ก็มี พระเกจิอาจารย์แต่อาจจะมี สูญเสียนะครับ
<laughs> อ่าพระพฤหัส
อ่าใช่ไหม ครับ
นะฮะเป็นอุด
เป็นอุ่น
นะฮะแปลว่าสูง
เชิญปัญหาเชิญ
สูงส่งนะครับ อยู่ในภพที่สี่ของดวงเมือง
ลงมือ
ของดวงโลกแล้วเกิดมาดับ
ระดับ
นะก็ ระมัดระวังเนี่ยดับนี่มันส่งผลยังไง
ด้านเสียเลย
ดับดับคืออะไรก่อนดับคืออะไร นะครับมันอยู่ๆมันอยู่ๆสมมุติว่าเป็นไฟสมมุตินะ
ดับ ครับ
สมมุติว่าเป็นคนก็ได้
ครับ
นะมีชีวิตอยู่ดีๆเป็นไง
มืดค่ะ
ดับมา
ดับมืด
ดับ
ดับสนิท <laughs> นะครับ
ดับแล้ว
ก็อาจจะสูญเสียนะฮะ
ดับแล้วฟื้น อีกหน่อยก็ฟื้น
ค่ะ
ปืน
นะฮะก็ดวงดาวมันมีวิถีการโคจร
วิธีจีนครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยพระพฤหัสดับ ระมัดระวังเรื่องของศาสนา
ศาสนา
นะฮะ
ครับ
เรื่องของวงการการศึกษาวงการแพทย์
ครับ
นะฮะวงการกฎหมาย
ครับ
นะฮะ นะครับแล้วก็เรื่องอื่นๆตามความหมายของพระพฤหัส
ทำอะไรกันครับ
พระพุธดับก็ วงการการสื่อสาร
การสื่อสาร
นะครับพวกสื่อมวลชน
ครับสื่อมวลชน
นะฮะพวกสื่อทั้งหลาย นะวิทยุโทรทัศน์หนังสือพิมพ์พระจันทร์ดับก็เรื่องจิตใจ
วิทยุ ครับ
อารมณ์เรื่องความรู้สึกเรื่องของ ประชาชน นะฮะ แต่เมื่อดาวทั้งสี่เห็นไหมฮะ
ครับ
มาอยู่ร่วมกันเนี่ยมันก็จะมีตำราทางโหราศาสตร์อยู่ชุดหนึ่ง
อยู่ใน ครับ
นะฮะ ที่ว่าด้วยดวงมาตรฐาน
ครับ
นะฮะ ที่เราเรียนในวิชาโหราศาสตร์เรามีเรื่ององค์เกณฑ์เรื่องปฐมเกณฑ์เรื่องเกณฑ์อะไรต่างๆรวมทั้งเกณฑ์ทหารด้วย
โอเค เกณฑ์ ฮะ
นะฮะเกณฑ์ทหารด้วยป่ะอาจารย์
เกณฑ์ไม่
ไม่เกี่ยวนะฮะ
ไม่เกี่ยวได้
นะแต่ก็มีอยู่เกณฑ์หนึ่ง
ครับไม่ไม่ได้นี่ครับ
คือเกณฑ์จันทรุสุริยา
เจ้าจันทร์ครุจุยาครับ
นะฮะ อ่าเขาว่าไงจันทรุสุริยาเนี่ย พอจะจำโครงได้ไหม
ได้นิดหน่อยด้วยว่าอ่า
<laughs>
จันทคุตุยานี่ต้องอยู่ในภพที่สี่อยู่ใน
เออ และ อ่า
ราศีจตุทวารนะฮะ
อ่าจตุทวารและราศี
ครบสี่นะนะ
นะฮะ
ถ้าค่ะ
โครงนะฮะ
ฮะโครงผมก็จำ
จำไม่ได้นะฮะอาจารย์จำได้เปล่า
ครับผม ใช่
นะจำไม่ได้เดี๋ยวผมจะท่องให้ฟัง
จะได้ฟัง
ผมเนี่ยเป็นคนเจ้าบทเจ้ากลอน
ครับ
จำได้เดี๋ยวให้อาจารย์ดีกว่าต้องให้ระดับปรมาจารย์นะคะ
ก็ได้
นะฮะ
พวกเออครับ
จันทรุสุริยาเนี่ยเป็นดวงมาตรฐานชนิดหนึ่งนะครับเรียกว่าเกณฑ์จันทรุสุริยา
มาตรฐาน ครับ
นะครับในตำราโหราศาสตร์กล่าวว่า ทวารทั้งสี่นั้นกรกฎา ตุล เมษมกราครบถ้วน เนี่ยจันทรุสุริยา
ครับ
สถิตอยู่ ได้จากดังนี้ล้วนยิ่งล้ำใครเสมอ
นวล นะครับ มาเหมือน ครับ
นะฮะ แม่นไหม
แม่นค่ะ
นั่นนะครับ
น่านะฮะ
แม่นแล้วเพราะชัดเจนนะคะ
เพราะนั้นเนี่ยทวารทั้งสี่นั้น หมายถึง
ราศีเมษราศี
ราศีทวาร
ค่ะแกนราศีอะค่ะ
ราศีทวารนะฮะ
อ่าแกราศีราศีทวารตะกี้ที่เราพูดนั่นแหละ
เชิญ
ค่ะ
ครับ
เมษ
เมษ
กรกฎ
กรกฎตุล
กฎ ตุลและ
ตุลแล้วก็
มังกร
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 ค่ะ
ครับ
นะทวารทั้งสี่นั้นกรกฎาอธิบายไปแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะตุลเมษมกราครบถ้วน
ครับ
จันทรุ
สุริยา
สุริยาจันทร์คือใคร
ครับ
จันทร์คือพระจันทร์นะคะ
ครุ
ครุคือดาวพฤหัส
สุริยา
สุริยาคือพระอาทิตย์
สถิตอยู่
สถิตอยู่ค่ะที่แกนทวาร
ราศีใดราศีหนึ่งก็ได้
ทวาร ครับ
ค่ะ
หรือจะร่วมกันในแต่ละราศีก็ได้
ค่ะ
ครับ
จันทรุสุริยาสถิตอยู่ได้จาก ดังนี้ล้วน
นี้ล้วน
ยิ่งล้ำใครเสมอ
ลำไข่เสมอ
ค่ะ
ท่านก็ยกย่องบอกว่าเออถ้าได้อย่างนี้
ครับ นั่น ครับ
นะครับจะส่งผลดี
ครับ
นะใครเกิดมาแล้วดวงดาวอยู่เช่นนี้
ครับ
นะครับยิ่งล้ำใครเสมอ
มันครับ
ใครเสมอ
ไม่มีใครเหมือนค่ะ
นะไม่มีใครเสมอ
นะ
ค่ะ
ครับ
นะคือเป็นดวงที่ดีไง
นี่นะ
ดวงที่เข้มแข็งดวงที่สูงส่อง
ครับ
เดี๋ยวมันจะดีมันจะเข้มแข็งมันจะสูงส่งยังไง
ครับ
นะติดตามชมใหม่ช่วงหน้าครับ
ครับผมน่าจะ
นะครับ